ถ้าเราเริ่มอยากจะมีทีม ต้องถามก่อนว่าทำไมเราถึงอยากจะสร้างทีมนะครับทำไมถึงอยากมีทีมคำตอบส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าก็เป็นเพราะว่าเราอยากจะมีคนมาช่วยเราทำงานนะครับ แต่ผมอยากให้คำนิยามของคำว่าสร้างทีมก่อนเลยนะครับว่า มีคำถามจากเพื่อนๆทาง Facebook ถามมาและอยากรู้เรื่องของการทำงานเป็นทีม ตอนนี้เนี่ยคือทำงานอยู่แล้วทำงานอยู่คนเดียว จะทำยังไงถึงจะมีทีมมา support หรือเราอยากจะไปทำอย่างอื่น แล้วจะให้ทีมเราทำงานในแผนกนี้ได้ ความคิดนี้เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะครับ การที่เราจะเริ่มคิดที่จะมีทีม หรือคิดที่จะสร้างทีม แปลว่าธุรกิจของคุณในองค์กรของคุณนั้นเริ่มเติบโตแล้ว ในแผนกของคุณเริ่มเติบโตแล้ว ถ้าเป็นบริษัทเล็ก ๆ ที่ทำทำงานคนเดียว บางคนเป็น เอส เอ็ม อี เป็นผู้ประกอบการที่ทำงานคนเดียว แต่วันนี้เริ่มคิดจากอยากมีทีมแล้ว งั้นแปลว่าวันนี้ความคิดนี้เป็นความคิดที่ growth mindset เป็นความคิดที่อยากเติบโตแล้วนะครับทำไมเราถึงอยากจะสร้างทีมคำตอบส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าก็เป็นเพราะว่าเราอยากจะมีคนมาช่วยเราทำงานนะครับ แต่ผมอยากให้คำนิยามของคำว่าสร้างทีมก่อนเลยครับว่าทำไมต้องมีทีมนะครับ เพราะเราต้องเติบโต เราจึงต้องมีทีม เพราะเราต้องมีทีม เราจึงต้องมีภาวะผู้นำเพราะฉะนั้นคำว่าภาวะผู้นำเป็นเรื่องสำคัญมาก การที่มีภาวะผู้นำก็ทำให้เราสามารถมีทีมทำงานแทนได้นะครับ เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ มีเวลาเหลือมาก ทันทีที่มีเวลาเหลือเราก็จะมีคุณค่ามากขึ้น เพราะเราจะคิดทำอย่างอื่นได้มากมาย ถ้าเรามีทีมนะครับ เวลาก็จะเหลือ ถ้าเรามีทีมงานของเราก็จะทำได้มากขึ้น งั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีทีม หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีทีม ก็ต้องมาคิดแล้วว่าเราจะสร้างทีมอย่างไร ก่อนอื่นเลยก็ต้องคัดเลือกคนที่ใช่ก่อน คนที่ใช่ในสายตาของเราคืออะไร คนที่ถูกใจเหรอ คนที่รู้สึกเราถูกชะตาหรือเปล่านะครับ มันมีหลักการง่ายๆในการสร้างทีมก็คือ หนึ่ง คนคนนั้นต้องอยากเติบโต การที่เราจะสร้างทีมเราไม่ควรสร้างผู้ตาม แต่เราควรสร้างผู้นำ ถ้าเราสร้างผู้นำเราจะได้ทีมที่ดีครับ และผู้นำควรจะมีคุณสมบัติอยากเติบโต คนที่จะเข้ามาอยู่กับเรา คนที่เป็นทีมเราต้องเป็นคนที่อยากเติบโต อยากเห็นองค์กรเติบโตนะครับ ข้อที่สองคือว่าคนคนนั้นพร้อมที่จะเรียนรู้ และเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้นะครับ ถ้าอยากเติบโตอย่างเดียวไม่อยากเรียนรู้ก็ไม่ได้ อันนี้อยากเติบโตด้วย แล้วก็อยากเรียนรู้ด้วย จะดีมากๆเลยนะครับ จะเป็นทีมที่ดีมากๆ และคนนี้อนาคตก็จะเป็น leader เป็นผู้นำที่ดีเช่นเดียวกัน อยากเติบโต อยากเรียนรู้ไม่พอครับ วันนี้ยังต้องเป็นคนที่มี mindset คิดบวก และเป็นคนที่มีจิตอาสา รวมทั้งหมดมี สี่ ข้อครับ คนที่คุณจะชักชวนมาเป็นทีม คัดเลือกทีมเข้ามา ต้องอยากเติบโต ชอบเรียนรู้นะครับ คิดบวก และมีจิตอาสา สี่ ข้อนี้นะครับ ทันทีที่คุณคัดเลือกคนแบบนี้ คุณจะบอกว่า เอ๊ะ จะมีเหรอคนแบบนี้ ลองดูดีๆครับ มีเยอะด้วยครับ ทุกวันนี้เยอะแยะมากมายที่คนอยากเติบโต และมีคิดบวกจิตอาสา แล้วก็อยากเรียนรู้ มีเยอะมากครับ ค่อยๆสัมภาษณ์ ค่อยๆถามหาไปทีทีละคน ค่อยๆมองหาไป ท่านจะเจอคนที่ใช่ครับ พอเจอคนที่ใช่แล้ว ก็เข้ามาร่วมงานกับเรา พอทำงานกับเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือการฝึกให้เขาเป็น leader นั่นก็คือการสอนและถ่ายทอดให้เขาฟัง และดูว่าเขาสามารถถ่ายทอดต่อได้ไหม อีกครั้งนะครับ ขีดเส้นใต้นะครับ สอนให้เขาทำและดูว่าเขาสามารถถ่ายทอดต่อได้ไหม ดูว่าเขาสามารถทำซ้ำได้ไหม ถ้าเขาสามารถทำซ้ำได้ และสามารถถ่ายทอดต่อได้ แปลว่าเขาเป็น leader ได้ เราก็ปล่อยให้เขาทำได้แล้ว ถ้าทำซ้ำได้ถ่ายทอดต่อได้ อันนี้เรียกว่ามืออาชีพครับ แปลว่าเราสร้าง leader หนึ่งคนแล้ว คราวนี้เราก็ต้องสอนให้เขามองหาทีมเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเขามองหาทีมได้ แผนกนั้นแหละครับ หรือบริษัทนั้นนะครับ ก็สามารถเติบโตได้ด้วยตนเอง แปลว่าการสร้างทีมของคุณนั้นสมบูรณ์แบบ มีองค์ประกอบมากมายในการสร้างทีมครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันในคลิปต่อไป ในการ motivation ทีม ในการดูแลทีม ในการที่จะสอนทีมนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง แต่เบื้องต้นให้คุณคัดเลือกคนที่ใช่เข้ามาก่อน แล้วพอเข้ามาแล้ว เราค่อยเข้ากระบวนการต่อไป อยากเห็นผู้ประกอบการทุกท่านเติบโตและมีทีมนะครับ เราพบกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ